ขันน็อตเลยขันขันตามเข็มนาฬิกา
ข้างขวา
อ่าแล้วขันขันตัวนี้ก่อนด้วยอย่าให้มันแน่นก่อนอ่าขันขันตัวนี้ด้วย
เอ๊ะ
อ่าขันให้มันเสมอเสมอกันอ่ะตัวตัวตัวนี้มั่งอ่ะตัวนี้มั่งมาขันตัวนี้มั่ง
ตัวนั้นมั้งโอเค
อ่าแล้วก็จับตัวนั้น
ได้แล้ว
นายช่างนายช่าง
เอ้ยกิบโอเคเอาเลย
อ่าขันเลย
ใจ
ขันเข้าโอเคขันเป็นละ
ไป
ใส่ผิดไหมอ่ะดูดิ โอเคทำได้ไหม
ไปแล้ว
ทุกอย่างทำได้ไม่เกินความพยายามความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น อ่าโอเค
ความพยายามอยู่ที่ไหนแต่ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
โอ้ยมุกกับแป๊กเลยฉันเนี่ยแข็งสุดแรงยัง เอาไว้แข็งสุดแรงเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าว่าเราจะไม่แข็งมากมันจะมันมันเดี๋ยวมันจะหลุด อ่าฝั่งฝั่งฝั่งโน้นด้วยเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยกลับมาขันใหม่อ่าฝั่งฝั่งโน้นอีก อ่าจับไว้ แล้วขันตัวบน อ่าอ่าแรงๆไม่ต้องกลัวมันเจ็บอ่าอย่าไปกลัวมันเจ็บกดแน่นๆหมุนแรงๆเออ
มันสิ
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหม
อืม
มา
เฮ้ยข้าง ตัวบนกับตัวล่างจะไม่เหมือนกันนะตัวล่างเบอร์สิบสามข้างบนเบอร์สิบสองอ่าลองทดลองดู
เดี๋ยวนะ อันนี้สอง
ผิดแล้วมันต้องดึงออกมาอย่างนี้ เวลาเราจะขันเข้าอ่ะ
มันต้องดึงออกมาใช่ไหม
อ่า
ต้องดึงออกมาแล้วก็ขัน
เอาจับจับพลังไว้แน่นจับพลังเอาไว้เอาไว้แน่น จับยัง อ่าแล้วก็เวลาขันต้องอย่างนี้ ปึ๊บ แน่นไหมตัวล่าง แน่นไหม
ตัวล่างไม่
ไม่แน่นอะ อะไรนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหน
อืมนี่ก็ถูกต้อง ที่ใดไม่รักที่นั่นมีทุกข์ เอาน้อยรักน้ำเคยไหมครับ
ไม่
เอ้าไหนว่ารักน้ำเคยที่ได้ นี่ครับนายช่างจิ๋วครับ นายช่างเปียกกับนายช่างตุ้ยนุ้ยครับนี่ <laughs> ตุ้ยนุ้ยไหนตุ้ยนุ้ยยิ้มไหนตุ้ยนุ้ย นี่ตุ้ยนุ้ยไหนช่างเปียกยิ้มไหนดิ เงี้ยว <laughs>